ฮะ
มีคนจุบกันอยู่นั่นนะ
Oke, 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 tujuh.
พี่มาบี
ตรงไหน
Ngapa ada gah yang mana?
ก็อยู่บนบ้านดีกว่า
ไม่ใช่มีคนอยู่บนบ้านสองตัวบีบีมีคนอยู่บนบ้านสองตัวนะ
ถ้าล่างก็ยี
บีทิ้งขึ้นทิ้งขึ้น
Apa? ไม่รู้สิ
กูบอกแล้วว่าคืออยู่บนบ้านอีนี้ก็กูคุยกับมึงก็มึงไม่ฟังอ่ะ
ไม่รู้สึกเลย ว่าเธอ ไม่บอก ฮะ Baru yang lagi cik sana.
พอบีเคยเตะ
Okey tak?
บอกว่ามาเข้ามาอยู่ในบ้านก็ไม่เข้ามาน่ะ
Hmm, duk nunu lagi tu tak mampu orang.
มีมีคนชุบกัน
Anak
ไม่ชุดไปกูจะเก็บของก่อน
ไปยิงมันไปยิงมันไปยิงมัน
เออ บีคอยบียีคอยจะได้เหรอ
Langui.
ได้ได้ได้ศึกแห่งศักดิ์ศรีไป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 
Malah cuba dia
กูตาม
เอาเพื่อนเอา เอา
มึงไม่ได้เพื่อนหรอก
เอา เอาเอาเอา
ไม่ทันบีเอ้ย ตัดละ เข้าหัวอีเป็ด
เออเข้าเลยเพื่อนเออ เออปรุบโอ้สวย เออเข้าเลยเข้าเลย
อุ้ย
สวย
อย่ามายีตอนนี้ดิอีนี่ก็เหมือนกันเนาะ
โอเค มันอยู่ตู้สีขาวๆ
เพื่อนถอยถอยเพื่อน
ได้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 อีกกูนะกูขอ
ไปนะ
ไม้ต่อกัมพู
Dengar. Kata wajah dia. Rasa lagi ngaji.
ดีเพื่อนมันเชียร์เราหรือเปล่า
Nama?
อะไร
เพื่อนมันเชียร์เรา
Kata.
มีคนอะมี
มีตัวตัวข้างหน้าเพื่อน
ปี
ไปเลยไปเลย
อ่ะตุยแล้วตุยตุยตุย
เข้าตู้เลยได้ไหมเข้าตู้เลยได้ไหม
ตุยเออไปตุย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  ตุยเร็ว ตุยตุยเออตุย
แล้วก็มีแคทแฟต
เอ้า
กูก็จะมาเอากูเลย ให้กูเข้าไปน่ะ เห็นว่ามันมี
ใคร โอ้โหลบ โอ้โห